ในที่สุดก็ถึงเวลาที่ทศกัณฐ์ต้องนำทัพสู่สนามรบ ยืนเด่นบนรถศึกสง่างามน่าสะพรึงกลัว ฝ่ายพระรามสงบนิ่งบนรถศึกแก้วที่พระอินทร์ประทานให้ ดวงตาเด็ดเดี่ยวเอิบอาบด้วยดวงจิตอันบริสุทธิ์ ชั่วขณะนั้นเสมือนฟ้าดินต่างจ้องมองศึกนี้ด้วยใจระทึก สามโลกจักพลิกผัน หากพญายักษ์มีชัยเหนือพระนารายณ์อวตาร ทัพของพญายักษ์ทศกัณฐ์พร้อมด้วย10รถ โอรสทั้ง10ที่เกิดจากนางสนม แปลขบวนรถศึกเหมือนจักรกลทำลายล้าง บุกตะลุยไปที่ใดก็กวาดเอาชีวิตไพร่พลวานรล้มตายเกลื่อน สุครีพ หนุมาน องคต และพญาวานรต่างทะยานเข้าขวางแผลงฤทธิ์กระโดดถีบรถศึกพังยับ และจับ10รถฟาดกับพื้นตายไปพร้อมกัน ทศกัณฐ์เดือดดาลขว้างจักรกลดเป็นเพลิงผลาญชีวิตเหล่าวานร พระรามแผลงศรพลายวาดปะทะจักรกลดแหลกเป็นจุณ ทั่วทั้งสนามรบแปรปรวนด้วยฤทธิ์พิษแห่งไฟที่ดับลงได้ด้วยหาฝนทิพย์มืดมิดแล้วก็พลันสว่างสองอิทธิฤทธิ์ที่หักล้างกัน ชั่วขณะนั้นที่เกิดช่องว่าง พระรามแผลงศรทะลุเกราะของทศกัณฐ์จนเลือดอาบ พญายักษ์หยัดกายร่ายเวทมันเถาให้ศรนั้นร่วงหลุด อาทิตย์ใกล้ลับขอบฟ้า จอมทัพทั้งสองจึงสั่งเลิกทัพ ด้วยกองทัพยักษ์เป็นฝ่ายปราชัยมาตลอด ทศกัณฐ์จึงขอความช่วยเหลือจากพญามูลพลัมสหายรักแห่งนครปางตาล กองกำลังที่ได้ชื่อว่าอำมหิตและบทขยี้ทำลายล้างศัตรูไปทั่วพิภพ ท้าวสหัสเดชะ เจ้านครรู้ว่าน้องจะต้องไปทำศึก จึงนำทัพออกไปด้วย ท้าวสหัสเดชะเป็นพญายักษ์ผู้เรืองฤทธิ์ได้รับพรพรหมให้ศัตรูขยาดกลัวตั้งแต่แรกเห็น มีคาถาที่ชี้สั่งเป็นสั่งตายได้ในทันที เมื่อพลวานรเห็นท้าวสหัสเดชะกายสูงใหญ่จรดฟ้า 2,000 มือถืออาวุธน่าสะพรึงกลัว ราวกับยมทูตก็ควบคุมสติไว้ไม่ได้ พากันเสียสติหวีดร้องด้วยความหวาดกลัว ต่างหนีกระเจิดกระเจิงหายเข้าไปในป่าทั้งกองทัพ พญายักษ์แหวกป่าไล่ล่าพลวานร พระลักษณ์และพญาวานรทหารเอกตามมาช่วย ไพร่พลจึงมีกำลังขวัญกลับคืนมา พญาวานรสังหารสี่เสนายักษ์ยอดฝีมือตายดับดิ้นพญามูลพลัมซัดหอกเต็มกำลังพุ่งเข้าเสียบร่างพระลักษณ์ล้มทั้งยืนหนุมานถลันเข้าประคองแล้วร่ายเวทถอนหอกหลุดทันทีพญาวานรแผลงฤทธิ์ขยายกายให้พระลักษณ์ขึ้นเหยียบบนบ่าพระลักษณ์ขึ้นคันศรแล้วแผลงออกไปทำลายคทาจากแก้วสิ้น และในที่สุดพญายักษ์มูลพลัมก็ต้องศรพระลักษณ์ชั่วขณะจะสิ้นใจพญายักษ์ไม่เชื่อว่าในโลกนี้จะมีมนุษย์ใดอาจหาญต่อกรกับตนได้กระทั่งแม้ตัวตายดวงตายังเบิกโพลงสงสัยเมื่อพระลักษณ์แผงศรพุ่งทะลวงตัดขั้วหัวใจพิเภกคาดว่าท้าวสหัสเดชะต้องยกทัพมาแก้แค้นเป็นแน่จึงขอให้หนุมานไปลวงเอาคาถาวิเศษมาเสียก่อนหนุมานคิดอุบายแปลงกายเป็นลิงเผือกตัวน้อยไปดักคอยอยู่ระหว่างทางเมื่อรถศึกแล่นผ่านมาลิงเผือกก็กระโจนดักหน้าแซงหวาดกลัวแล้วยอมให้พวกยักษ์จับได้ เมื่ออยู่เบื้องหน้าท้าวสหัสเดชะลิงน้อยแต่งเรื่องว่าโกรธแค้นที่พระรามสังหารพาลีผู้เป็นเจ้าเหนือหัวแล้วเกณฑ์ไพร่พลลิงออกมารบต้องบาดเจ็บล้มตายแทบทุกวันจึงเฝ้ารอเพื่อจะได้พบเจอผู้ทรงฤทธิ์เพื่อกำราบพระรามได้ท้าวสหัสเดชะหลงคารมจึงให้ลิงน้อยนั่งบนรถศึกไปด้วยแต่ลิงน้อยยังทำมารยาหวาดหวั่นหวาดกลัวตัวสั่นขออาวุธสักชิ้นไว้ป้องกันตัวท้าวสหัสเดชะทั้งเวทนาทั้งขบขันจึงยื่นคาถาศักดิ์สิทธิ์ต้นชี้ตายปลายชี้เป็นให้ลิงน้อยถือไว้เมื่อเป็นไปดังแผนลิงเผือกน้อยก็แผลงฤทธิ์คืนร่างเป็นหนุมานขยายกายสูงใหญ่ค้ำฟ้าค้ำแผ่นดินกระทืบรถศึกพญายักษ์แหลกยับเยินแล้วประกาศศักดาว่าตนคือหนุมานทหารเอกขององค์ราม พร้อมหักคทาศักดิ์สิทธิ์แล้วโยนคืนพญายักษ์เสียรู้ก็เดือดดาล แผลงศรสาดใส่หนุมานแต่ไม่ระคายผิวเลยแม้แต่น้อยหนุมานสะบัดกายสลัดลูกศรพุ่งกระจายคาผลยักษ์ล้มตายกลาดเกลื่อน ท้าวสหัสเดชะซัดอาวุธทั้ง2,000มือเข้าใส่หนุมานชักตรีปัดป้องได้ทุกกระบวนท่าทั้งยังซัดอาวุธนั้นกระหน่ำคืนจนพญายักษ์ส่วนเซหนุมานโถมทะยานซัดหมัดหนักหน่วงจนท้าวสหัสเดชะล้มลงนอนกองไปกับที่หนุมานปราดเข้าเหยียบอกรายเวทยืดหางมัดร่างลากกลับไปเฝ้าพระราม ไพร่พลวานรที่เคยหวาดกลัวได้ทีก็พากันมาร้องเย้ยหยันพญายักษ์ข้างแค้นใจพยายามดิ้นรนสุดกำลังให้หลุดพ้นบ่วงหางวานรหนุมานจึงชักตรีตัดศีรษะพญายักษ์ขาดกระเด็นสิ้นใจตายในทันที ทศกัณฐ์ออกศึกครั้งที่สองนำทัพประจันบานโหมพลังโหดร้ายเพื่อทำลายล้างเข้าบทขยี้ฝ่ายศัตรูพระรามหวดศรฟาดใส่กลางลำตัวพญายักษ์กระเด็นกระแทกภูเขาทศกัณฐ์ฟื้นตัวรวดเร็วแผลงศรเป็นห่าฝนอาวุธแหลมคมครอบคลุมไปทั่วทั้งแผ่นดินแผ่นฟ้าไม่มีผู้ใดคำนวณนับได้ว่าทศกัณฐ์สังหารไพร่พลวานรไปมากเพียงใด พระรามแผลงศรแหวกอาวุธทำลายอาวุธพญายักษ์กลายเป็นสายลมชุบชีวิตพลวานรให้ฟื้นคืนชีพทันที พญายักษ์คลั่นคล้ามในอำนาจศรพระรามอันมีทั้งพลังลบและพลังเมตตาในศรเดียวพญายักษ์ไม่เคยต่อสู้กับศัตรูเช่นนี้มาก่อนทศกัณฐ์จับจ้องแล้วขว้างจักรฤทธิ์แรงดังไฟบรรลัยกัลป์ พระรามแผงศรปะทะทำลายจักรแตกหักแหลกลานศรของพระรามพุ่งปักตรึงทศกัณฐ์ทั่วทั้งร่างพญายักษ์เจ็บปวดสุดทนทานรายเวทแล้วลูบกายคลายบรรเทา บัดนี้พญายักษ์ตระหนักแล้วว่าการทำศึกกับพระรามนั้นแสนสาหัสและหายนะเกินกว่าที่คาดคิด แต่ทว่าเจ้ากรุงลงกาพญายักษ์ทรงเกียรติภูมิยิ่งใหญ่เกินกว่าจะทรุดตัวลงขอยอมแพ้ นับแต่วันที่ลักพาสีดามาทศกัณฐ์ถอยไม่ได้ตั้งแต่แรกแล้ว